กันดีกว่านะครับตอนนี้สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำเคล็ดลับสำหรับคนที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่า
อืม
ลุกก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเลยกรอบมากเลยค่ะคุณพ่อเสียงนี้
นี่ไง นี่ไงแบบนี้เลยไม่ต้องพูดเดี๋ยววันนี้นะครับปัญหาของพ่อจะหมดไปด้วยข้างหน้าของผมนี่เลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่เลยงาดำนะฮะเชื่อไหมว่างาดำตัวเดียวเนี่ยเหมือนได้ทานอาหารครบทั้งจานแล้วนะฮะซึ่งทางทีมวิจัยไวตาเนเจอร์เขาได้ศึกษาคิดค้นจนเกิดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำผสมกับน้ำมันงาขี้ม้อนนะฮะตราไวตาเนเจอร์พลัสที่คุณภาพคับกระปุกแค่ทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับจะช่วยดูแลเรื่องปวดข้อปวดเข่าได้แบบสบายสบายเลยครับ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอืม ค่ะ ค่ะอย่างลูกค้าประจำของเราคนนี้นะคะอาม่าอาม่าปอหงค่ะอายุเจ็ดสิบปีแต่ก่อนเนี่ยมีปัญหาปวดขาปวดเข่าอาม่าปอหงก็จะอยู่แต่บ้านใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกไปไหนแต่หลังจากได้กินไวตางาดำค่ะสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยจนตอนนี้เนี่ยอุ้มหลานเที่ยวได้สบายๆเลยค่ะบรรเทาอาการข้อเสื่อมอาการอักเสบบวมแดงและเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและข้อพ่อพ่อแม่แม่เพียงแค่ทานไวตาเนเจอร์พลัสงาดำแค่เม็ดเดียวเทียบเท่ากับทานน้ำมันงาดำทั่วไปถึงหกเม็ดเลยที่เข้มข้นขนาดนี้เพราะทีมวิจัยไวตาเนเจอร์เนี่ยเขาได้นำงาดำนะคะมาสกัดในรูปแบบการสกัดเย็นเข้มข้นค่ะ
อืม โอ้โห นะแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกสองสารสกัดนะครับนั่นก็คือน้ำมันงาขี้ม้อนและน้ำมันสาหร่ายนะครับที่มีส่วนช่วยเรื่องข้อเข่ากระดูกเรียกว่าผสานนาผสาน
สามน้ำมันอืม
สามน้ำมันนะฮะ ที่ช่วยดูแลเรื่องกระดูกและข้อแบบยั่งยืนเลยนะครับไม่กลับมาเป็นอีกเลยนะฮะกระปุกนี้กระปุกเดียวจบครบไม่ต้องทานเยอะเพียงเม็ดเดียวก็เพียงพอแล้วฮะต่อความต้องการของร่างกายเรา
ใช่ค่ะคนทานเจนะคะทานได้เพราะว่าทำมาจากพืชแพ้อาหารทะเลก็ทานได้เหมือนกันค่ะส่วนใครที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ทานได้ทุกวันนะคะโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงเลย
จ้ะ